สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในวันที่1มกราคม พุทธศักราช 2565 ว่าราศีไหนบ้างนะคะ ที่มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนามาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวต่างๆ ที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ มาปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ลัคนาราศีแรกนะคะ ที่มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ในวันที่1มกราคม พุทธศักราช 2565 ก็คือลัคนาราศีกันค่ะ จะเห็นได้ว่าดาวการเงินของชาวราศีกันในช่วงวันนี้นะคะ ก็คือดาวพระศุกร์นะคะ รวมไปถึงนะคะภพสุภะภพสุภะก็หมายถึงภพที่ประสบความสำเร็จต่างๆนี้นะคะ ไปได้ตำแหน่ง เทวีโชคในภพปุตตะนั่นเองค่ะภพปุตตะก็หมายถึงเป็นภพที่เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ และก็ในภพสุภะนั้นก็มีดาวพระเกต และก็รวมไปถึงดาวพระราหูโคจรอยู่ด้วยค่ะ ดาวพระราหูดวงนี้ก็หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์นะคะจะโคจรมาได้ตำแหน่งที่ดีในภพปุตตะก็จริงนะคะ แต่เขาก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ค่ะ อย่างไรก็ตามในวันนั้นนะคะ ท่านก็อาจจะมีในลักษณะ อะไรที่ไม่ค่อยถูกใจอะไรขลุกขลุกคลักคลักหน่อยนะคะ หรือบางครั้งนะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีกันอาจจะอยากได้เบอร์หรือเลขตัวนั้นตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ดังที่ใจท่านปรารถนา ก็เป็นเหตุอย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นี้นะคะ เป็นดาวคู่ศัตรูที่อยู่ร่วมกันในราศีภพปุตตะ แต่ก็มีดาวพระพุธค่ะดวงนี้นะคะ มาช่วยในการ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เพราะดาวพระพุธดวงนี้ก็หมายถึงตัวตนของชาวราศีกัน รวมไปถึงการงานของท่านด้วยนะคะ โคจรเข้ามาอยู่ในภพปุตตะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วดาวพระพุธดวงนี้นะคะ กับดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำด้วยนะคะ ก็ยังเอื้อผลประโยชน์ให้กันและกันอยู่นะคะ อย่างที่จีราบอกนะคะ วันนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็อาจจะหงุดหงิดหงิดหน่อยอาจจะ ซื้อมาแล้วไม่ถูกใจซื้อไปแล้วแล้วก็เบอร์นั้นไม่ใช่ที่ท่านต้องการก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันนะคะ มีสติแล้วก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะ การพยากรณ์เช่นนี้ไม่ใช่ว่าชาวราศีกันทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้นะคะ ต้องมีสติค่ะ แล้วก็ปรับตรงนี้นะคะ ให้เข้ากับชีวิตของท่านให้มากที่สุดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะ ประสบกับการเงินนะคะ โชคดีมีชัยร่ำรวยเป็นเศรษฐีในปี 2565 นี้นะคะ ราศีต่อไปค่ะก็คือราศีมังกรนะคะจะเห็นได้ว่านะคะในวันนี้ชาวราศีมังกรมีดวงดาวทับที่ลัคนาหลายดวงเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดาวพระเสาร์ซึ่งจะทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์ความเครียดรวมไปถึงนะคะดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะซึ่งมาจากภพปุตตะนะคะภพปุตตะก็หมายถึงภพเสี่ยงโชคเสี่ยงทายรวมไปถึงเรื่องการงานของชาวราศีมังกรค่ะไปได้ดีไปได้เด่นได้ตำแหน่งเทวีโชคทับที่ลัคนาด้วยนะคะและก็มีดาวพระพุธดวงนี้ค่ะแต่ดาวพระพุธดวงนี้นะคะมาทับที่ลัคนามี2ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะก็คือจากเรือนอริรวมไปถึง เรือนที่ประสบความสำเร็จนั่นเองดังนั้นนะคะในวันนี้ชาวราศีมังกรจะมีอะไรมากมายเกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของท่านนะคะขลุกขลักไปหมดเลยทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในเมื่อภพปุตตะนี้คือภพเสี่ยงโชคเสี่ยงทายท่านมีเกณฑ์นะคะในเรื่องตรงจุดนี้ค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งเทวีโชคแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระศุกร์ดวงนี้ก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เพราะในวันนี้นะคะท่านอาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจท่านหรือบางท่านนะคะอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาแต่ก็อาจจะเป็นทุกขลาภก็เป็นไปได้ค่ะเราก็มาดูในภพของโชคลาภนะคะก็มีดาวพระอังคารโคจรมาอยู่ค่ะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดังนั้นนะคะวันนี้นะคะในเรื่องบ้านเรื่องรถของท่านนะคะนำโชคนำลาภมาให้ท่านในวันนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้ก็ยังมีดาวพระพุธที่ทับที่ลัคนาของท่านอยู่ วันนี้นะคะเรื่องคำพูดเรื่องอารมณ์นะคะขอให้ใจเย็นๆนะคะอย่าใช้คำพูดที่รุนแรงหรือคำพูดที่ทำให้ท่านขัดลาภของท่านนะคะมีเพียงเท่านี้เองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในการพยากรณ์คลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะไม่ได้หมายความว่าชาวราศีมังกรทุกท่านจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติมีวิจารณญาณในการรับชมค่ะแล้วนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะรวยรวยเฮงเฮงรับปี 2565 นี้นะคะ ราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือราศีเมษค่ะราศีเมษนี้นะคะเป็นเวลาปีกว่าๆมาแล้วนะคะเขามีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์มาตลอดเลยนะคะเพราะว่าชาวราศีเมษนะคะมีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะซึ่งมาจากภพโชคลาภของท่านนะคะมาโคจรอยู่ในภพการเงินตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63แล้วนะคะส่งผลยาวไปจนถึงวันที่30มีนาคมปี65เลยค่ะตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนะคะชาวราศีเมษนะคะมักจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในวันที่1มกราคมปีพุทธศักราช 2565 ไม่ผิดคาดเลยนะคะชาวราศีเมษก็มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์อีกเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตรงจุดนี้ค่ะเรื่องการเงินของชาวราศีเมษก็โคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพการงานนะคะก็หมายความว่าช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านถือว่าไม่เสียเลยนะคะแต่ก็อาจจะมีบางเรื่องนะคะขลุกขลักขลุกขลักเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองนะคะอาจจะงานที่ได้มาไม่ถูกใจหรือการเงินตรงจุดนี้นะคะอาจจะมีการเอาไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการงานก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ในวันนี้นะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์อย่างไม่คาดคิดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และตรงจุดนี้นะคะในภพปุตตะของท่านในวันนี้นะคะโคจรไปได้ตำแหน่งเทวีโชคในภพสุภะในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของชาวราศีเมษในวันนี้เด่นชัดมากๆเลยค่ะรวมถึงนะคะดาวจันทร์นะคะก็ยังมีการตีโกนถึงลัคนาราศีเมษด้วยท่านมีเกณฑ์ในตรงจุดนี้มากๆเลยแต่อย่างไรนะคะอย่างที่จีลาบอกตั้งแต่แรกนะคะดาวศุกร์กับดาวพระเสาร์อยู่ร่วมกันอย่างนี้นะคะการเงินที่ได้มาหรือโชคลาภที่ได้มาก็อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะจีลาก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษนะคะทุกท่านเลยนะคะประสบกับความร่ำรวยเป็นเศรษฐีในปีพุทธศักราช 2565 นี้นะคะ ราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือราศีพฤษภค่ะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินและดาวการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็คือดาวพระพุธของชาวราศีพฤษภนะคะโคจรไปอยู่ในภพสุภะค่ะถือว่า เป็นจุดที่ดีพอสมควรนะคะและอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือตัวตนของชาวราศีพฤษภเองในวันนี้นะคะก็โคจรนะคะไปอยู่ในภพสุภะอีกเช่นเดียวกันแล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะแต่ดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะไม่ได้หมายถึงตัวตนของชาวราศีพฤษภอย่างเดียวค่ะรวมไปถึงนะคะเกี่ยวกับอริก็คืออุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธนะคะอยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่ธาตุนะคะก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะในวันนี้นะคะท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ อย่างที่จิลาบอกนะคะเพราะเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือจุดพบโชคลาภของท่านก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็ส่งแสงไปจนถึงดาวพระราหูดาวพระราหูนี่อาจจะหมายถึงการงานของชาวราศีพฤษภก็จริงแต่ดาวพระราหูก็หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือการเล่นการพนันอะไรทำนองนี้นะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านในช่วงวันนี้มากๆเลยทีเดียวรวมไปถึงมีดาวพระเกตนะคะมาทับลัคนาในช่วงนี้ท่านก็อาจจะมีซิกเซนส์มีฝันอะไรแปลกๆขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงจุดดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็ส่งผลดีแก่ชาวราศีพฤษภในวันนี้ด้วยนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะมาจากเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะมาได้ตำแหน่งเทวีโชคเช่นเดียวกันค่ะแล้วดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็ส่งแสงไปถึง ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็น โชคลาภของชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในการพยากรณ์ในคลิปนี้ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีพฤษภมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีพฤษภจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการพยากรณ์เช่นนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ไปปรับกับท่านผู้ชมให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะเฮงๆรวยๆรับปี 2565 นี้นะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ จะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณในการรับชมตรงจุดนี้ด้วยนะคะ การที่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะถูกกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านนะคะ ว่าดวงดาวต่างๆ นั้นให้คุณให้โทษกับท่านอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามจีราก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านเลยนะคะ ประสบกับความสำเร็จนะคะ โชคดีมีชัยจับเงินได้เงินจับทองได้ทอง จะพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองตลอดปี 2565 นี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ